ครับเป็นเวลากว่า สอง สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับมติครม.ที่ผ่อนปลนให้กับผู้ลี้ภัยสามารถออกมาทำงานภายนอกค่ายได้จากการลงพื้นที่ทำข่าวนะครับก็พบว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สอง สัปดาห์แล้วสถานการณ์ที่ค่ายยังคงเงียบเหงานะครับเนื่องจากมีผู้ประกอบการหรือนายจ้างเข้าไป แสดงความต้องการค่อนข้างน้อยเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดตากนะครับอำเภอที่ติดกับชายแดนตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจจากมาตรการสามตัดตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศหน้าพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ที่ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับที่ผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาในพื้นที่พักพิงชั่วคราวของคนไทย ได้รับอนุญาตให้ออกไปทำงานนอกค่ายตามมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่อนปรนให้สามารถจ้างงานได้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีแต่บรรยากาศบริเวณพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่ละยังไม่คึกคักเท่าที่คาดการไว้นะครับ โดยแหล่งข่าวจากคณะกรรมการผู้ลี้ภัยชาวกะเหรี่ยงระบุว่าเบื้องต้นได้มีผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับได้เข้ามาแสดงความต้องการในการพาผู้ลี้ภัยในพื้นที่พักพิงไปทำงานบ้างแล้วซึ่งเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับที่มีความต้องการแรงงานจำนวนมากแต่ความต้องการของผู้ลี้ภัยหลายส่วนนะครับมีความต้องการในการทำงานใกล้พื้นที่พักพิงเนื่องด้วยผู้ลี้ภัยหลายคนนะครับมีครอบครัวที่จะต้องดูแล
เมืองไทยนี่ก็ อย่างอื่นที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเยอะแค่ ให้อาหารอย่างเดียวไม่พอนะค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนี่มีเยอะจะต้องมีงานที่ทำเนี่ยจะได้เงินนะอันนี้รัฐบาลก็ออกให้ อนุญาตแล้วอนุญาตนี่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ we can say หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆกันส่งหรอก ไปไหนไปทุก ประเทศไทยเนี่ยไปได้แล้วนะแต่ต้องได้อนุญาตที่รัฐบาลแล้วนะก็ดีใจมากนะอยากขอบคุณมาก
ด้านที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตากระบุว่าปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและอำเภอที่ติดกับชายแดนค่อนข้างแย่นะครับเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบของประเทศเมียนมารวมถึงมาตรการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ที่กระทบกับผู้ประกอบการค้าชายแดนมาตั้งแต่ช่วงต้นปีส่งผลให้ความต้องการแรงงานลดน้อยลงครับ
ในส่วนของแม่สอดเนื่องจากว่าต้องยอมรับว่า ในช่วงที่ผ่านมาภายหลังจากพม่ามีปัญหาภายในเนี่ย ได้ส่งผลกระทบโดยตรงรวมถึงปัญหาเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือกลุ่มจีนเทาที่มีปัญหาเรื่องของซิงซิงเนี่ย ทำให้มาตรการที่ออกมาของรัฐบาลเองก็ดีอะไรเองก็ดีเนี่ย มันส่งผลส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจที่แม่สอดซึ่ง ก็พูดได้ว่าในช่วงชีวิตผมอยู่ที่แม่สอดเนี่ยเศรษฐกิจแม่สอดไม่เคยตกต่ำเท่ากับในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรับแรงงานเหล่านี้มาก็ ก็คงจะหางานได้ทำ ไม่ง่าย
ประเทศไทยนะครับมีศูนย์พักพิงชั่วคราวใน สี่ จังหวัดได้แก่ตาก แม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี และราชบุรี รวมผู้ลี้ภัยกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าชีวิตนะครับ โดยเฉพาะค่ายบ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งเป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีผู้อาศัยกว่า สามหมื่น คน ทั้งที่ลงทะเบียนและยังไม่ได้ลงทะเบียนตามข้อมูลของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีนะครับ แต่ก็ต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าภาครัฐจะมีมาตรการผ่อนปลนหรือว่ามีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงผู้ลี้ภัยให้สามารถออกไปทำงานด้านนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างครับ
อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะได้ผู้ลี้ภัยออกมาเป็นแรงงานเอง จะมีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับนายจ้างหรือว่าผู้ประกอบการนะครับต้องเดินทางไปยังพื้นที่พักพิงชั่วคราว แล้วก็ทำการคัดกรองหรือแสดงความต้องการแรงงานที่ตนเองต้องการนะครับ แล้วก็คัดกรองคุณสมบัติรวมถึงความสามารถของแรงงานว่าตรงกับที่เราได้มีการแสดงความต้องการไว้ไหมนะครับ ต่อมานะครับก็ไปยื่นคำขออนุญาตที่แรงงานจังหวัด ถ้ามีการนำแรงงานออกไปยังพื้นที่นอกเหนือจากอำเภอที่อยู่นะครับ ก็ต้องมีการขออนุญาตในบริเวณอำเภอที่มีการรับผิดชอบไว้ครับ
ค่ะที่คุณวิรพัฒน์ลงพื้นที่ไปสำรวจที่แม่สอดจังหวัดตาก แม้ว่าตอนนี้เนี่ยความต้องการแรงงานยังค่อนข้างน้อย แต่ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้มันจะถือกับว่าเป็นการปิดประตูโอกาส หรือว่าทำให้ผู้อพยพผู้ลี้ภัยเหล่านี้เนี่ยไม่มีโอกาสไม่มีงานทำไหมคะ ทางออกมันควรจะเป็นยังไง
ครับจากที่มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการรวมถึงนายจ้างในบริเวณอำเภอแม่สอดรวมถึงอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดตากนะครับ หลายๆคนบอกว่าสถานการณ์อาจจะไม่ได้ย่ำแย่ไม่ได้ย่ำแย่ไปตลอดนะครับ ต้องมีการ ดูกันต่อไปว่าจะภาครัฐนะครับจะมีมาตรการผ่อนปรนอะไรให้กับนายจ้างบ้าง ถ้ามีการผ่อนปรนนะครับ ก็อาจจะมีความต้องการในเรื่องของแรงงานเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากยังเป็นอยู่แบบนี้ต่อไปก็ความต้องการแรงงานในพื้นที่ก็อาจจะลดน้อยลงตามไปด้วยเช่นกันครับ